ส่วนเรามาดู ผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ไต้หวันและเกาหลีวันพุธนะครับ วันที่ 10นะครับจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวของ 2 รอบนะครับ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เปิ้ลทบอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันในกลางคลิปนะครับ เลขวันพุธนะครับคือเลข 63 นะครับ ขึ้นลง 24 ตัวคือขึ้น 24 ตัวคือ 63 บวก 24 ได้ 87 นะครับ ลง 24 ตัวคือ 63 ลบ 24 ได้ 39 จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งตัว 2 ตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ถูกไต้หวันนะครับ ไต้หวันปิด 2 ตัวล่างที่ 58 นะครับ ก็เท่ากับถูกต่อมาจากเมื่อวานนี้ แล้วก็ช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ก่อนก็ถูกมาค่อนข้างหลายวันติดนะครับ ไต้หวันปิด 2 ตัวล่างที่ 58 นะครับ ถูกรอบแรกเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็ถ้าหลุดก็ให้หยุดก่อน 1 วันนะครับ พอถูกแล้วค่อยอัดตามช่วงถูกนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงให้หลักๆ คือจันทร์กับอังคารนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งกันไปปีละ 600 บาทนะครับ ใช่ครับ ปีละ 600 บาท ตามอัดกันได้ทั้งปีนะครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ